บิ๊กไบค์น่าใช้ประจำวันนี้เพียบเลย Yamaha X-Max ปี 2021 คันนี้รถสวยอยู่ในสภาพสมบูรณ์ พร้อมใช้งานโช้คหลังแต่งมีให้เรียบร้อยแล้ว 21,000 โล 139,000 เท่านั้น Kawasaki ZX 25R น้องเล็ก 4 สูบเรียงนะ จากค่าย Kawasaki นั่นเอง เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 9,500 โล โอ้โห โคตรใหม่ 159,000 เท่านั้น CBR 650R ปี 2021 ท่อโมริวากิกุญแจ 2 ดอก เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 17,000 โล 219,000 เท่านั้น Versys 650 ปี 2017 สาย touring ไม่ควรพลาด สปอตไลท์จัดเต็ม 26,000 โล 149,000 เท่านั้น Yamaha MT-07 ปี 2019.20 กันล้มมีแล้วนะ ยางหน้าหลังใหม่ ๆ เลย ท่อผ่าก็มีเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 12,000 โลเจ้าของมือเดียว 149,000 เท่านั้น Z 900 ABS SE Special Edition ปี 2020 มีท่อแต่งลั่น ๆ แล้ว 1 ใบ 26,000 โล 229,000 เท่านั้น สนใจ 062 835 2742 แอดบ้านเขียวไปเลย @TS Big Bike สวัสดีครับ